เดี๋ยววันนี้จะมาสอนใช้ไม้ดูดหัวตัวใหม่นะครับ ตัวทะลุกันโปรนะครับ ก็จะมาสอนใช้อย่างเดียวนะครับ ใช้เป็นประเทศนี้แล้วกันนะครับ ก็วิธีหาว่าประเทศไหนมีกันโปรไม้ดูดหัวหรือเปล่าก็พิมพ์ไปอย่างนี้ครับ กดที่ show all resource นะครับ กดแล้วก็พิมพ์ไปว่า เอส ซี นะครับ อันนี้คือไม่มีนะครับ ส่วนอันที่มีก็จะเขียนว่า anti hitbox ข้างหลังนะครับ แต่ว่าวันนี้แค่จะมาสอนนะครับ โอเคเนาะ เฮ้ย ลืม วิธีใช้ วิธีใช้ อ่า ไปซื้อคีย์มาจากเว็บก่อนนะครับ อย่างแรกเราต้องมีคีย์นะ เราจะได้ในเว็บเราจะได้คีย์พร้อมโปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็กด run admin ปิดสแกนไวรัสก่อนทุกรอบนะครับ ครับ พอถึงหน้านี้แล้วเราใส่คีย์กด enter ครับ พออยู่หน้านี้เราไม่ต้องกดนะครับ โอเคนี้ไว้สำหรับกดหน้าเพลง แนะนำให้กดโอเคตอนหมายเลข ห้าสิบเก้า นะครับ แล้วกด กดไปเลยครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทะลุทุกประเทศแน่นอนครับ จะวัดหรืออะไรก็ทะลุหมดเลยครับหรอไอ้เหี้ยมันช้าจังวะ เนี่ยครับ พอถึงหน้าเพลงปุ๊บ เลขห้าเก้าแล้วก็กดตัวนี้นะครับ โอเค กดไปเลย ก็รอไปครับ รอเข้าประเทศครับ พอได้แล้วมันก็จะมีเสียงนะครับ เมื่อกี้ แล้วถ้าได้แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องกดอะไรนะครับ รอให้เห็นหน้าตัวละครแล้วก็เท้าแตะพื้นก่อนนะครับ รอเลย ช้านิดนึงนะครับ คอมค่อนข้างที่จะกากเก่ากึกเลยครับ โอ้ช้าชิบหายเลย โทษนะครับ นี่มาแล้ว สักทีเหรอวะ สักทีเถอะ เนี่ยครับ แล้วก็กด enter
Welcome to Unreal Boxing.
เอาให้เท้าแตะพื้นนะครับ พอเท้าแตะพื้นแล้วเราก็สลับมาหน้านี้ อันแรกจะเป็นแบบเปิดปิดนะครับ อันที่สองจะเป็นกดค้างเพื่อใช้นะครับ ซึ่งอันที่สองหัวมันจะไม่ลอยเนาะ แต่วันนี้ผม จะมาสอนใช้เฉยก็ขอเล่นอันที่หนึ่งแล้วกัน มัน ใช้ง่ายดี ก็อันนี้ปรับระดับได้นะครับ low medium high ก็ถ้า high ก็เอาไว้เกียร์นะครับ ผมก็ปรับ high เนาะ นี่ก็รอมันสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ สแกนมันก็อยู่ที่เครื่องเหมือนกันนะครับ เครื่องใครช้ามันก็สแกนช้านะครับ เครื่องใครเร็วมันก็จะไวนะครับ นี้จะเป็น ไว้สำหรับตั้งปุ่มเปิดปิดนะครับ ถ้าใครเลือกอันที่สองมันก็จะเป็นตั้งปุ่มกดเปิดค้างปิด นะครับ เปิดค้างเออปิดที่อะไร ก็ตั้งเป็นตัว R นะครับ กด enter ไป กด enter แล้วมันจะหายไปนะครับ ก็นี่ลองแบบ ยังไม่เปิดนะครับ นี่ถ้ายังไม่เปิด เนี่ยครับยังไม่เปิด ไอ้เหี้ยอืม เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เดี๋ยวลองลองให้หลายๆรอบให้เทสด้วย มันก็ทะลุอยู่แล้วครับ ประเทศเหี้ยนี่มันไม่มีการโปรนะครับ แต่ว่าประเทศที่มีการโปรก็ทะลุเหมือนกันนะครับ ทำให้ถูกแบบที่ผมสอนนะครับ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แต่ละตัว ก็เดี๋ยวเทสให้ดูครับ มีแต่ไม้อ่ะ ยังไม่ทันเปิดเลยครับ ไอ้เหี้ยนั่นโง่จัด เดี๋ยวหาหาเหยื่อ โอ้ กูตายอีกแล้วไอ้สัตว์ ขอเปิดเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ถ้าเปิดแล้วมันก็จะได้ยินเสียงนี้นะครับ ใครไม่อยากได้ยินเสียง อย่างนี้ก่อนรันนะครับ ย้ำนะครับ แป๊บนึง ย้ำนะครับ ก่อนรันให้มาดูตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วก็ลากปิดให้สุดเลยครับ ส่วนผมจะเปิดไว้นะ เออมาดูเสียงปิดกัน กดผิดอีก อันนี้ก็เสียงปิดครับ เสียงเปิดก็เป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยตัวนี้ เป็นตัวแรกหัวมันจะลอยนะครับ ถ้าใช้ตัวสองหัวมันจะไม่ลอย ก็ถ้าเราปิด กดปิด ครับ ถ้าเราปิดหัวมันก็จะไม่ลอยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่ มันมันคงไม่มีคนเปิดยาวหรอกเนาะอืม เนี่ยขอกวาดตรงนี้หน่อยวะ ไป แล้วก็ปิด หัวมันก็ปกติครับ ถ้าเปิดหัวมันก็จะดุกดิกนิดนึง มา หัวแม่งตีสะบัดเลยสับ ไป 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 โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ นี่แหละครับ เออ ปิดก่อนนี่เหี้ย ก็วิธีใช้ตัวใหม่ประมาณนี้นะครับ